เชื้อวัณโรคครับเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีการเจริญเติบโตอย่างช้าๆครับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ก็จะติดเชื้ออย่างช้าๆอาการจะค่อยเป็นค่อยไปครับ และเชื้อตัวนี้เนี่ยวัณโรคก็มักจะติดต่อกันทางเดินหายใจครับและเมื่อเราสูดเอาเชื้อเข้าไปครับเชื้อจะอยู่ในปอดและในบางคนครับจะส่งต่อนะครับไปที่อวัยวะต่างๆครับเช่นต่อมน้ำเหลืองตับม้ามกระดูกหรือในบางคนที่เป็นหนักๆเนี่ยเชื้อวัณโรคจะสามารถขึ้นเยื่อหุ้มสมองและไปติดเชื้อในสมองได้ครับ โดยอาการสำคัญของผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคนะครับก็คืออาการไอครับ อาการไอนั้นมักจะไอแบบเรื้อรังครับไอบ่อยๆนะครับไอมีเสมหะหรือบางคนไอแห้งๆก็ได้ครับและอาจจะมีไข้ต่ำๆนะครับเหงื่อออกกลางคืนและที่สำคัญครับอาจจะมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดร่วมด้วยครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้มักจะเป็นตั้งแต่สองสัปดาห์เป็นต้นไปครับ และถ้าคุณมีคนในครอบครัวนะครับป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยผมมีวิธีง่ายๆสามวิธีมาบอกเพื่อปฏิบัติตัวที่บ้านและอยู่กับคนที่ป่วยอย่างมีความสุขนะครับ โดยในข้อแรกนะครับผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคนั้นควรจะแยกห้องนอนกับคนในครอบครัวครับแยกทั้งห้องนอนนะครับสำหรับอาหารและเครื่องใช้ส่วนบุคคลด้วยครับเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ครับ และในคนที่เป็นวัณโรคนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่ในห้องไม่ควรเปิดแอร์นะครับและในห้องนั้นควรจะมีหน้าต่างเพื่อระบายอากาศและถ่ายเทให้สะดวกครับ ข้อต่อมานะครับผู้ป่วยที่ป่วยเป็นวัณโรคนั้นเนี่ยควรต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ทำการรักษานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับให้บ้วนน้ำลายหรือเสมหะที่ออกมาจากร่างกายนั้นเนี่ยในภาชนะที่เตรียมไว้ที่มีฝาปิดอย่างมิดชิดและเอาถุงนั้นผูกรวมกันนะครับไปทิ้งในถังขยะที่เหมาะสมต่อไปครับ สำหรับคนในครอบครัวที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับและก่อนที่จะรู้ว่าผู้ป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยคุณควรจะไปตรวจเพิ่มเติมนะครับด้วยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยสี่ครั้งทุกๆหกเดือนนะครับและที่สำคัญครับวัณโรคเป็นโรคที่รักษาหายเพียงแค่ยากินเท่านั้นเป็นระยะเวลาทั้งหมดหกเดือนครับและเมื่อกินไปแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเชื้อโรคจะตายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับดังนั้นนะครับอย่ารังเกียจผู้ป่วยวัณโรคครับเพราะเป็นโรคที่เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนะครับแล้วก็เป็นโรคที่รักษาหายและโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำนั้นไม่เยอะเลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับสามารถติดตามได้สามช่องทางนะครับคือ TikTok Facebook นะครับและ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับจะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ